ช่องนี้ให้ความรู้เรื่องการเงินเรื่องการลงทุน ถ้าใครชอบฝากกดหัวใจและกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ แต่จะมีความรู้ใหม่ๆมาให้ตลอดค่ะ วันนี้จะพาไปดูการลงทุนในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ คือเป็นการลงทุนในงานศิลปะ การลงทุนในงานศิลปะ คนส่วนใหญ่ที่ลงทุนก็จะเป็นคนที่เป็นมหาเศรษฐีต่างๆ เพราะว่าจริงๆการลงทุนในทุกสินทรัพย์มันก็มีความเสี่ยงงานศิลปะ อันนี้ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะคะ ก็คือต้องต้องซื้อในแหล่งที่เชื่อถือได้ แล้วก็ต้องมีการดูเป็นว่าอันไหนของจริงของปลอมอะไรเงี้ย อันนี้แต่พามาดูคอลเลกชันทั้งหมดว่ามีอะไรบ้างที่ได้กำไรสูงมากเลยนะคอลเลกชันอันแรกสีม่วงนะคะกำไร สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วต่อมาสีเขียวกำไร สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และสีส้มนะคะ รูปที่สามกำไร สามสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และอันต่อมาสีฟ้านะคะกำไร ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันสีเหลืองกำไร เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และอันสุดท้ายกำไร สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ละปีเลยเนาะ รูปแรกตั้งแต่ สองพันยี่สิบ รูปสอง สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็อีกสี่รูปสุดท้ายก็คือ สองพันยี่สิบสอง งานศิลปะพวกนี้ก็เป็นสินทรัพย์อันนึงที่เตสนใจและตั้งใจว่าจะลงทุนในอนาคตนะคะ ตอนนี้ก็ศึกษาข้อมูลอยู่เนาะ แล้วก็เรียนรู้เรื่องการลงทุน แต่เป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้เรื่องการลงทุนในสินทรัพย์ใหม่ๆทุกปีที่จะลงทุนเพิ่มนะคะ แต่ว่างานศิลปะในการลงทุนก็ต้องใช้เงินในการลงทุนเยอะเลยเนาะ อันนี้ก็อาจจะต้องใช้ประสบการณ์ใช้ความรู้แล้วก็สะสมเงินอีกประมาณนึงนะคะ ในอนาคตเดี๋ยวถ้าเตไปลงทุนแล้วเป็นยังไงจะมาแบ่งปันเป็นความรู้ให้ทุกคนนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนหรือไม่เป็นนักลงทุนก็ตาม ถ้าเรียนรู้และมีความรู้ในสินทรัพย์ในการลงทุน แต่คิดว่าอะไรที่เป็นประโยชน์เรียนรู้ไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าในอนาคตเราอาจจะต้องใช้ความรู้นี้เมื่อไหร่ เพราะเต้ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบในการศึกษาหาความรู้เรื่องนี้มากๆเลย ที่จะเป็นไอเดียในการเพิ่มรายได้กับเตในอนาคตในตอนวัยเกษียณที่เตแบบไม่มีแรงขายแรงงานแลกเงินแล้ว ใช้ความรู้ในการหาเงินเหมือนที่เตทำอยู่ตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกคนรักการเรียนรู้จงมองหาความรู้ที่มันจะช่วยพัฒนาตัวเองและเพิ่มความรู้ให้คุณนะคะ ถ้าใครชอบความรู้แบบนี้ฝากกดติดตามเตได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube ชื่อเดียวกันเลยค่ะ ชื่อ Techini แล้วเจอกันเตใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย